ก็คือมีการนะครับ wrap สติ๊กเกอร์นะครับเปลี่ยนสีทั้งคันเลยนะครับอันนี้เพราะว่ารถเดิมๆนี่เป็นสีขาวนะครับ ก็อยู่กับร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น BMW นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับรหัสก็เป็น G20 นะครับตัวนี้ wrap สติ๊กเกอร์นะครับเปลี่ยนสีทั้งคันเลยนะครับอันนี้เพราะว่ารถเดิมๆนี่เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากได้ความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นสี matte black นะครับใช้เป็นสติกเกอร์เกรดสูงนะครับเกรด PET นะครับหรือที่เรียกกันว่าเกรดเพชรนั่นแหละครับด้านหน้านะครับจมูกหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น diamond grille นะครับตัวนี้เป็นสีดำเงาครับสวยงามครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีเสริมลิ้นหน้าเข้าไปนะครับเป็นคาร์บอนนะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับสวยงามนะครับที่เห็นรอยอยู่ตรงนี้ก็คือว่า ลูกค้าเสยฟุตบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวกระจกมองข้างนะครับตรงนี้ก็คือเปลี่ยนทั้งเปลือกเลยนะครับเปลี่ยนเป็นลายคาร์บอนนะครับสวยงามนะครับตรงนี้แล้วก็มีการเสริมลิ้นคาร์บอนด้านข้างเข้าไปนะครับด้านหลังก็มีเสริมนะครับ ducktail เข้าไปนะครับเป็นคาร์บอนนะครับดรีมคาร์จัดให้นะครับโคมไฟหลังนะครับกันสะเก็ดหินนะครับตัวนี้จะเป็นกันรอยสีรมดำนะครับบอกเลยว่าใส่เข้าไปกับการ wrap รถสีดำมาดุดันมากเลยนะครับด้านหลังครับอัปเกรดนะครับเปลี่ยนปลายท่อใหม่เป็นทรงใบไม้นะครับแล้วก็มีเปลี่ยน diffuser หลังเป็น คาร์บอนนะครับหล่อลงตัวครับแล้วก็เปลี่ยนโลโก้หลังใหม่ด้วยนะครับเนี่ยครับโลโก้หลังใหม่ก็เปลี่ยนเป็น 340i นะครับ ครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะแต่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับดรีมคาร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเบอร์โทร 077289888 นะครับเรายินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ